นี่คือภาพบรรยากาศวิวทิวทัศน์เมื่อมองจากบนภูเขาในการเดินทางขึ้นภูลังกาจังหวัดบึงกาฬซึ่งนักท่องเที่ยวนอกจากจะได้มาชื่นชมความอัศจรรย์ของหินที่มีรูปลักษณ์ที่หลากหลายแล้วนักท่องเที่ยวยังได้สัมผัสกับธรรมชาติที่งดงามโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิวทิวทัศน์โดยรอบระหว่างที่เดินทางขึ้นเขาอุทยานแห่งชาติภูลังกาซึ่งจะมีจุดชมวิวให้ได้ชื่นชมความงดงามพร้อมๆกับนั่งพักผ่อนหย่อนใจกับบรรยากาศความเป็นธรรมชาติที่สดชื่นหลังจากที่ต้องเดินเท้าขึ้นเขาอย่างต่อเนื่องนอกจากจะชมวิวทิวทัศน์ความงดงามทางธรรมชาติในระหว่างเดินขึ้นเขาภูลังกาแล้วที่บริเวณยอดภูเขาซึ่งเป็นพื้นเรียบยังมีจุดชมวิวอีกหลายจุดที่สามารถที่จะมองเห็นทิวทัศน์ด้านล่างโดยรอบของภูลังกาอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬซึ่งบนยอดภูลังกาถือว่าเป็นจุดที่มีลมพัดเย็นสบายมาตลอดแม้ว่าในช่วงนี้จะมีอากาศที่ร้อนอบอ้าวเป็นอย่างมากก็ตามทำให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางขึ้นไปท่องเที่ยวยังภูลังกา นอกจากจะชมถ้ำนาคาแล้วยังได้สัมผัสกับความงดงามทางธรรมชาติชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามตลอดการเดินทางขึ้นไปบนยอดเขาของอุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดบึงกาฬอีกด้วยครับ